ไปครับเราไปตามตัวหมายกันครับ เป็นคูอ่างครับ นี่บรรยากาศตามท้องทุ่งนาครับ เป็นคูอ่างเสียงเล็กครับ แต่มันเป็นอ่างหลายคำครับ ประมาณ สามสี่ คำล่ะ ดูจะได้ตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห สวยๆครับบรรยากาศตามท้องนาครับ นกกระยางบินว่อนครับ นี่ครับ ยามแรงครับบรรยากาศยามแรงครับ นกกระยางนาครับ เก็บภาพสวยๆเก็บคลิปดีๆมาฝาก เอฟ ซี ครับ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปไหนดีๆเซียนแต๊กจะเอามาฝากครับ ตามท้องไร่ท้องนาครับบรรยากาศครับยามแรงครับ นี่ ใกล้ค่ำย่ำสนธยาครับเยอะมากนกกระแตแต่แวด ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่ครับเป้าหมายมันอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเซนเต็กจะไปหายนะครับใส่คอนให้ดูเลยนะครับเพราะมัน เข้าไปยากครับมันไม่ได้ติดถนนครับ แป๊บนึงครับ ครับก็ได้หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ตามชมกันยาวๆเลยครับ คูอ่างครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ มันร้องอยู่ไกลมากครับ โน่นครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ โน่นนะ มันร้องอยู่โน่นนะครับ ร้องอยู่นาน ก็ไม่มาสักทีครับ นี่ครับกว่าจะมาถึงครับ พอมาเหยียบเลยครับมา มาแบบไม่มีที่เกาะเลยนะครับ บินจากโน่นมาไม่มีที่เกาะเลยครับมาเหยียบเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ เป็นคูอ่างครับเสียงเล็กครับ ตัวนี้ฮะอ่างหลายคำสามสี่คำน่นครับ มันร้องอยู่ไกลมากครับ มันน่าจะเป็น เสียงแบบ เสียงแบบนกหนุ่มนะครับนกใหม่นะ ก็หมานเหมือนเดิมครับจิ๊บเล็กครับ โอ้ไม่ได้ออกมาเป็น เดือนครึ่งเดือนละมั้งครึ่งเดือนเกือบเดือนน่ะ พักมัน พอช่วงนี้ ฝนมันตกครับฝนตกบ่อยมากครับภาคเหนือ นี่ก็ฝนเริ่มซาแล้วครับ เมื่อตอนกลางวันผมออกมาเที่ยวแถวนี้มันมันแดดครับมันตีตะไลกัน ผมก็เลยตอนเย็นผมก็เลยเอามาเอาเจ้าจิ๊บเล็กมาลองดูครับ เล่นดีเหมือนเดิมกับจิ๊บเล็ก ที่จริงมันมีมีมาเกาะตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่ลงครับมาใกล้ไม่ลงไอ้นี่มาไกลลงครับ ฝากติดตามผลงานครับเจ้าจิ๊บเล็กครับ หมานเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็คงจะเป็นเฉลยตัวที่ ยี่สิบสองครับ นี่หลังจากที่พักไปนานครับ ครับ ก็เดี๋ยวเซนแท็กจะเอาลงมาชมครับใจเย็นครับแป๊บหนึ่ง ไม่มีที่ใส่ครับใส่บนยอดไผ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดูสิครับ อืม เซนแท็กนึกว่านกหนุ่มครับไม่ใช่ครับโอ้โหสร้อยสร้อย อย่างหนาเลยครับสร้อยอ่ะดูสิ อืม สร้อยหนาเลยครับ เม็ดข้าวสารใหญ่ครับ นี่ครับ พระเอกของช่องเซียนแต๊กเพชรบ้านกาดแพร่ครับจิ๊บเล็กครับ จัดเฉลยแต้มที่ยี่สิบสองให้กับเจ้าของครับ เร็ว นี่ครับ นี่ครับอืม นี่มาดูแข่งดูขากันหน่อยครับ จะเป็นแข่งอะไรเก็ดอะไร นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชัดเจนครับ ก้อยไม่ขาวครับก้อยดำครับ เล็บวงเลย อืม ผู้แน่นอนครับ นี่ครับ จิ๊บเล็กครับอืมเหลือไว้เฮเป็นนานครับ จัดเฉลยให้เจ้าของอยู่ดีแล้วครับ นี่ ก็อาจจะดิ้นดิ้นหน่อยๆครับไม่ได้ออกนานครับ อืม เฉลยนี่สร้อยคอหนามากครับ เม็ดข้าวสารใหญ่ครับ มีอะไรดีไหม เดี๋ยวไปดูที่บ้านครับหมกซับหมกซับ อืม ก็ นี่นะครับ ก็เป็นกลางทุ่งนาครับเหมือนเดิมเป็นนกป่าร้อยแล้วครับตัวเนี้ย ดูสิครับบรรยากาศ อืม นี่ครับบรรยากาศครับ เหมือนเดิมครับ สุดยอดครับ ไปครับ นี่ครับ ทางเข้ามาครับ ลำบากมากครับ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาครับ อืม ไปครับออกครับ โอ้ย ลำบากกันครับ กว่าจะเข้ามาได้ มดก็เยอะครับมดคันครับ ดูหนทางครับ โน่นครับ มอมอเตอร์ไซค์สแต็กอยู่โน่นครับ ไม่ไหวมดคันกัดครับ น้ำป่ามันออกครับดูสิครับน้ำป่าครับแดงปัดเลย น้ำไหลจากภูเขาแดง โอ้ย โน่ มอไซค์สแต็ก ลำบากครับมาคนเดียว
ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ
กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง
ขอขอบคุณครับ
ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ
ไปเจอกันใหม่ครับ
โอ้ย ถึงสักที นี่ครับจักรยานคู่ใจ นอกจากจักรยานแล้วก็แต่จิ๊บเล็กครับ